ลายเนี่ยเป็นผู้บริหารไหม มีลูกน้องหนึ่งคนก็ต้องถือว่าเป็นผู้บริหารแล้วถูกไหม เพราะฉะนั้นผู้บริหารทำงานเองไหม ไม่ทำแต่ส่วนใหญ่ ทำเอง จะเป็นที่ปรึกษาด้วยเป็นที่ปรึกษาเนี่ยโดยเฉพาะลายผลิตเนี่ย เยอะมากเวลา ไปเข้าโรงงานปั๊บ อบรมหลักสูตรหัวหน้างาน ยอดหัวหน้างานที่องค์กรปรารถนาพออบรมปั๊บ ปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือ ลูกน้องไม่ทำงานหัวหน้าเข้าแทนลูกน้องไม่ทำงานหัวหน้าเข้าแทนมีลูกน้อง10 คนแทนที่จะทำงานเบาขึ้นกลับหนักขึ้นเพราะว่าทำงานแทนลูกน้อง10 คนตอนอยู่คนเดียวไม่ได้เป็นหัวหน้าเพราะทำคนเดียวใช่ไหม นี่แหละ มีคำกล่าวคำหนึ่งว่า เวลาเรามี ผู้ปฏิบัติหรือว่าลูกน้องเนี่ยนะ มีลูกน้องสัก มีลูกน้องจะกี่คนก็แล้วแต่ในองค์กรนั้นเนี่ยเป็นผู้ปฏิบัติที่เก่งมาก เก่งสุดยอดเลยแต่พอแต่งตั้งขึ้นเป็นหัวหน้าปั๊บได้หัวหน้าที่ห่วยที่สุดคน